โรเมลู ลูกากูนะหัวหอกสัญญาเช่าของอินเตอร์มิลานนะโอ้โหล่าสุดนะออกมาเผยนะว่าคิดผิดจริงๆนะที่เลือกกลับไปซบเชลซี โรเมลู ลูกากูนะถูกเชลซีคว้าตัวกลับไปร่วมทีมนะครับด้วยค่าตัวมหาศาลถึง 113 ล้านยูโรในช่วงซัมเมอร์ปีที่แล้ว แต่กลับไม่สามารถเค้นฟอร์มเก่งออกมาได้นะครับแถมยังสร้างความโกรธแค้นให้กับแฟนสิงห์บลูช่วงฤดูกาลที่ผ่านมาด้วยการให้สัมภาษณ์อย่างตรงไปตรงมาผ่านสื่ออิตาลีถึงความเป็นไปได้นะที่อยากย้ายกลับไปร่วมทัพงูใหญ่เพราะไม่มีความสุขกับชีวิตในกรุงลอนดอนถึงแม้ว่าเจ้าตัวนั้นจะออกมากล่าวขอโทษในเหตุการณ์ดังกล่าวเรียบร้อยนะครับแต่เจ้าตัวคงมีเป้าหมายที่กลับไปสวมชุดยูนิฟอร์มของทัพเนสซรีอีกครั้งจนกระทั่งเมื่อซัมเมอร์นี้นะครับอินเตอร์มิลานปิดดีลสอยของหอกทีมชาติเบลเยียมวัย 29 ปีกลับมาร่วมก๊วนได้สำเร็จภายใต้สัญญายืมตัว1ฤดูกาลแต่ทว่าล่าสุดเองนะเจ้าตัวออกมาสัมภาษณ์สุดแสบนะกับทีมนะบอกว่าตอนนั้นมันคือความผิดพลาดจริงๆที่ผมนะกลับไปซบเชลซีแต่ว่าความท้าทายครั้งใหญ่สุดในอาชีพการเล่นฟุตบอลของผมก็คือฤดูกาลต่อไปนี้นั่นเองตอนนั้นมันคือความผิดพลาดมากๆและตอนนี้ผมมีความสุขมากๆที่ได้สวมเสื้อตัวนี้อีกครั้งที่อินเตอร์มิลานที่นี่เป็นเมืองที่งดงามและนั่นคือเหตุผลที่ว่าทำไมผมถึงเลือกเก็บบ้านไว้ที่นี่เอาไว้ตอนที่ผมย้ายไปเล่นในกรุงลอนดอนเพราะว่าคุณแม่ของผมนะชอบมาที่นี่บ่อยๆและผมเองก็อยากกลับมาที่นี่เช่นกันโอ้โหนี่ก็เป็นบทสัมภาษณ์ที่เจ็บจี๊ดมากๆนะสำหรับชาวสิงห์นะครับแฟนเชลซีคิดเห็นอย่างไรกันบ้างก็คอมเมนต์กันไว้ด้านล่างไว้เลยนะครับ ก่อนจากกันไปฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับผมเจอกันใหม่พีหน้าครับสวัสดีครับ